กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทศชาติชาดกชาติที่10 พระเวสสันดร แสดงถึงการบำเพ็ญทานบารมี คือบริจาคทานบริจาคทุกสิ่งอย่างครับ การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ พระเวสสันดรชาดก ถูกยกให้เป็นมหาชาติ เนื่องจากชาดกเรื่องนี้เป็นพระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ครับ ก่อนจะได้เป็นพระพุทธเจ้าครับ เป็นพระชาติที่ทรงบำเพ็ญบารมีครบทั้ง10ประการครับ โดยเฉพาะชาติสุดท้ายนี้ ทานบารมีที่ทรงบริจาคทุกสิ่งอย่างครับ แม้แต่ภรรยาและบุตรถือเป็นการเสียสละเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ในพระชาตินี้ครับ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระโอรสของพระเจ้าสัญชัย และพระนางผุสดีแห่งแคว้นสีพีครับ เวสสันดรหมายถึงท่ามกลางย่านค้าขาย เนื่องจากขณะที่พระนางผุสดีใกล้ประสูติได้เสด็จเที่ยวชมตลาดครับ ก็ทรงเจ็บครรภ์และประสูติพระเวสสันดรในบริเวณนั้นครับ ขณะเดียวกันที่พระเวสสันดรประสูติช้างของพระเจ้าสัญชัย ก็ได้ออกลูกเป็นช้างเผือกเพศผู้ ให้ชื่อว่าปัจจัยนาคครับ และเป็นช้างคู่บุญพระเวสสันดรครับ เมื่อพระเวสสันดรเติบโตขึ้นครับทรงยึดมั่นในการบริจาคทานครับ มักขอทรัพย์จากพระบิดามารดาเพื่อบริจาคให้แก่ประชาชนอยู่เสมอครับ และขอให้พระบิดาตั้งโรงทานทั่วเมืองครับ เพื่อบริจาคอาหารและสิ่งจำเป็นแก่ประชาชน ไม่ว่าใครที่มาทูลขอบริจาคสิ่งไหน พระเวสสันดรก็ทรงบริจาคให้ทุกอย่างครับ เพราะเห็นว่าการบริจาคเป็นคุณประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งแก่ผู้รับและผู้ให้ ทั้งยังทำให้พ้นจากความโลภได้ด้วยครับ ชื่อเสียงของพระเวสสันดรเลื่องลือไปทั่วทุกทิศ ว่าเป็นผู้มีจิตเมตตาแก่ผู้อื่นครับ ทรงเห็นแก่ความสุขส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับ วันหนึ่งเมืองกลิงคราชเกิดฝนแล้ง ประชาชนจึงพากันไปทูลพระราชาครับ ให้ส่งคนไปขอช้างปัจจัยนาค ช้างเผือกคู่บุญของพระเวสสันดร เนื่องจากช้างเผือกนี้เป็นช้างที่สามารถบันดาลให้ฝนตกได้ ก็จะทำให้พืชพันธุ์ก็จะอุดมสมบูรณ์ครับ พระเจ้ากลิงคราชจึงส่งพราหมณ์ไปเมืองสีพี พราหมณ์ได้ทูลขอช้างปัจจัยนาคครับ ช้างคู่บุญกับพระเวสสันดรเพื่อไปช่วยชาวกลิงคราชครับ พระเวสสันดรก็ทรงประทานบริจาคให้ตามที่ขอครับ ชาวสีพีไม่พอใจกันเป็นอย่างมากครับที่พระเวสสันดรทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคไปครับ พากันโกรธและเกรงว่าต่อไปบ้านเมืองจะลำบากครับ จึงพากันไปทูลพระเจ้าสัญชัย ขอให้ไล่พระเวสสันดรออกจากเมืองสีพีครับ พระเจ้าสัญชัยไม่สามารถขัดชาวเมืองได้ครับ จึงทรงจำใจให้พระเวสสันดรออกจากเมืองครับ พระเวสสันดรก็ไม่ได้คัดค้านอะไรครับ แต่ได้ขอโอกาสบริจาคทานครั้งสุดท้ายก่อนออกจากเมืองไปครับ เป็นการบริจาคทาน7สิ่ง สิ่งละ700ให้แก่ประชาชนชาวสีพีครับ กล่าวถึงพระนางมัตสีครับ พระมเหสีของพระเวสสันดร พร้อมโอรสและธิดา ได้ติดตามพระเวสสันดรเดินทางออกจากเมืองด้วยครับ ระหว่างทางชาวบ้านยังตามทูลขอบริจาคครับ พระเวสสันดรก็ได้ส่งบริจาคสิ่งของจนไม่เหลือครับ แม้แต่รถพระที่นั่งครับ ทั้งสี่พระองค์เดินทางมาถึงเมืองมาตุลานคร เหล่ากษัตริย์เจตราชพากันมาต้อนรับครับ พระเวสสันดรทรงถามทางไปเขาวงกตเพื่อไปบำเพ็ญธรรมครับ พระเจ้าเจตราชช่วยให้เดินทางถึงเขาวงกตได้อย่างปลอดภัยครับ และสั่งให้พราน คอยระวังต้นทางครับ เพื่อไม่ให้ใครไปรบกวนพระเวสสันดรในการบำเพ็ญธรรมครับ ยกเว้นคนจากเมืองสีพี ที่จะมาพาพระเวสสันดรเสด็จกลับเมืองเท่านั้นที่ให้ผ่านเข้าไปได้ครับ กล่าวถึงบ้านทุนวิทย์ครับ มีพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทานและมักนำเงินไปฝากเพื่อนพราหมณ์ไว้ เพราะกลัวทำหายครับ แต่เมื่อไปขอคืนครับ เพื่อนนั้นใช้เงินของชูชกหมดไปแล้วครับ จึงยกลูกสาวชื่ออมิตดาครับให้แก่ชูชก ด้วยความสวยของนางอมิตดาทำให้ชูชกหลงรัก และดูแลนางในฐานะภรรยาครับ อมิตดาปรนนิบัติชูชกเป็นอย่างดีครับ เป็นภรรยาที่ไม่มีขาดตกบกพร่องครับ ทำให้พราหมณ์ทั้งหลายต่างพากันเปรียบเทียบภรรยาของตนที่ไม่ได้อย่างอมิตดาครับ เหล่าภรรยาต่างพากันไม่พอใจครับ จึงไปต่อว่าขับไล่และทำร้ายนางอมิตดาครับ นางอมิตดาให้ชูชกไปขอโอรสธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นข้าทาสคอยปรนนิบัติครับ ชูชกตัดสินใจเข้าป่าเพื่อไปพบพระเวสสันดรครับ เมื่อไปถึงชูชกก็ได้ร้องให้พระนางมัทรีออกไปหาอาหารก่อนครับ เพราะเกรงว่าความเป็นแม่จะไม่ยอมยกลูกให้ตนครับ หลังจากที่นางมัทรีออกไปหาอาหารแล้ว ชูชกจึงได้ทูลขอบริจาคโอรสธิดา เพื่อไปปรนนิบัติรับใช้ครับ พระเวสสันดรก็ยอมบริจาคให้แต่โดยดีครับ และก่อนชูชกจะพาโอรสธิดาไปครับ พระเวสสันดรได้บอกไว้ว่า ตนตีค่าโอรสไว้1,000 ตำลึงทอง แต่ธิดานั้นตีค่าไว้สูง เท่ากับทรัพย์7ชีวิต7สิ่ง สิ่งละ700กับทองคำอีก100 ตำลึงครับ ฝ่ายพระอินทร์เล็งเห็นว่า หากมีผู้มาขอพระนางมัทรีไป พระเวสสันดรก็จะไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้เต็มที่ครับ จึงแปลงองค์เป็นพราหมณ์ครับ มาขอรับบริจาคพระนางมัทรีครับ พระเวสสันดรก็ทรงยินดีบริจาคภรรยาให้ครับ เมื่อได้รับบริจาคแล้ว พระอินทร์ก็ทรงกลับคืนร่างเดิมครับ และให้พระนางมัทรี กลับคืนแก่พระเวสสันดร ทรงอนุโมทนาในกุศลแห่งทานบารมีของพระเวสสันดรครับ ได้ทรงประกอบบุตรทารทาน ซึ่งเป็นการยอมเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมอย่างแท้จริงครับ ต่อมาครับชูชกหลงทางมาที่เมืองสีพีครับ พระเจ้าสัญชัยบังเอิญเห็นพระนัดดาทั้งสองก็ทรงจำได้ครับ ชูชกรีบบอกว่าพระเวสสันดรทรงบริจาคโอรสธิดาให้เป็นข้าทาสของตน บรรดาชาวสีพีทั้งหลายต่างยิ่งไม่พอใจพระเวสสันดรครับ แต่โอรสธิดาทรงกล่าวถึงความเสียสละและความแน่วแน่ในการละกิเลสของพระบิดา พระเจ้าสัญชัยได้ฟังก็ยินดีครับ ขอให้เบิกสมบัติมาไถ่ตัวของพระนัดดาจากชูชกครับ และจัดหาอาหารเลี้ยงชูชกที่นำพาพระนัดดามาถึงเมือง ชูชกนั้นโลภครับ ไม่รู้จักยับยั้ง จึงกินอาหารเข้าไปมากครับ จนทนไม่ไหว และถึงแก่ความตายครับ ขณะนั้นครับ แคว้นกลิงครัฐส่งช้างปัจจัยหน้าคืนมา และชาวเมืองสีพีเริ่มระลึกถึงความดีของพระเวสสันดรครับ ที่ทรงประกอบทานบารมี ก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตน พระเจ้าสัญชัยจึงได้สั่งให้คนไปรับพระเวสสันดร และพระนางมัทรีกลับเมืองสีพีครับ พระเจ้าสัญชัยทรงอภิเษกพระเวสสันดรขึ้นครองเมืองครับ พระเวสสันดรก็ยังทรงยึดมั่นในการประกอบทานบารมี ทรงตั้งโรงทานบริจาคเป็นประจำทุกวันครับ ชาวเมืองสีพีและบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้รับความเมตตานั้น ผู้คนต่างก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันครับ มีความสุขอิ่มเอมทั้งผู้ให้และผู้รับครับ การประกอบคุณความดีไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น และรู้จักสละทรัพย์บริจาคทานครับ เสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น ถือเป็นกุศลที่ดีแก่ตนและผู้อื่นครับ